ปิดตำนาน ราชาคริปโต เจ้าของ FTX จ่อโดนคุก หนึ่งร้อยสิบ ปี หลังศาลฟัน ผิดฉ้อโกง แฟนเก่าแฉ ขโมยเงินลูกค้า ไปซื้ออสังหา บริจาคพรรคการเมือง ปิดหนี้บริษัทตัวเอง เจ้าตัวโอด ผมไม่ได้โกง แค่บริหารผิดพลาด สวัสดีค่ะ หลอกคนได้ทั้งโลกนะคะ แต่ท้ายที่สุดก็หนีความผิดไม่พ้นค่ะ แซม แบงก์แมนฟรีด เป็นคนที่ก่อตั้งแพลตฟอร์มสำหรับการแลกเปลี่ยนซื้อขายคริปโตเคอเรนซีที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แต่ปลายปีที่แล้วเป็นข่าวใหญ่เมื่อเขาถูกจับ เพราะไปโกงเงินคุณลูกค้าหลายพันล้านดอลลาร์ด้วยกันค่ะ ตอนนั้นเป็นเรื่องที่สะเทือนวงการคริปโตเป็นอย่างมาก ก่อนหน้านี้แซมแบงก์แมนฟรีดได้รับการยกย่องนะคะว่าเป็นราชาคริปโต แต่มาวันนี้เตรียมตัวนอนคุกยาวๆค่ะ แซมแบงก์แมนฟรีดคือใครนะคะ เรามาดูประวัติเขากันค่ะ เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้นเอง เก่งเลขนะคะ จบ เอ็ม ไอ ที มหาวิทยาลัยชื่อดังของสหรัฐอเมริกาด้านฟิสิกส์ พ่อแม่เป็นอาจารย์ด้านกฎหมายที่สแตนฟอร์ด จบแล้วทำงานเป็นเทรดเดอร์ที่เจนสตรีท บริษัทชื่อดังของ Wall Street สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ก่อตั้ง Alameda Research เป็นบริษัทลงทุนในคริปโต หลังจากที่เขาสังเกตเห็นนะคะว่า บิตคอยน์ที่มีการเทรดกันในประเทศต่างๆ จะมีราคาที่แตกต่างกัน เขาก็เลยมาหากำไรจากส่วนต่างตรงนี้แหละค่ะ ตอนนั้นเขาอายุแค่ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นเอง ภายในเดือนมกราคม สองพันสิบแปด มีรายงานนะคะว่าทีมงานของเขาเนี่ยสามารถหาเงินได้ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ทุกๆวัน ในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เขาก่อตั้งอีกหนึ่งบริษัท FTX ค่ะ เป็นแพลตฟอร์มในการเทรดคริปโตเคอเรนซี ก่อตั้งร่วมกับเพื่อน เอ็ม ไอ ที ของเขานะคะ ชื่อว่าแกรี่หวัง FTX ก็คือให้คนเนี่ยเอาเงินมาแลกเหรียญคริปโต เช่น Bitcoin ทำการเทรด หรือว่าจะเอาเงินมาฝากเอาไว้ด้วยก็ได้ ตอนพีคๆเลยนะคะ ผู้บริหาร FTX เนี่ยบอกว่ามีการเทรดประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ต่อวันค่ะ และที่สำคัญก็คือว่าแซมแบงก์แมนฟรีดสามารถจูงใจให้นักลงทุนชื่อดังๆเนี่ยมาร่วมลงทุนกับเขาได้ เช่น SoftBank และ Sequoia Capital เป็นต้น ตอนนั้นเขาดังมากเลยนะคะ ขึ้นเวทีเสวนากับคนดังๆระดับโลก อย่างเช่น อดีตประธานาธิบดีบิลคลินตัน อดีตนายกรัฐมนตรีโทนี่แบลร์ หรือว่าจะเป็นนางแบบนักร้อง อย่างจีเซลบุนเชน เคจี้เพอร์รี่ เป็นต้น การกระทบไหล่คนดัง การออกสื่อให้สัมภาษณ์ หรือว่าการมีโฆษณาใหญ่โตนะคะ ในซูเปอร์โบว์ทั้งหมดนี้ยิ่งสร้างความน่าเชื่อถือค่ะ
I call it the wheel.
Hmm. I don't think so. What does it do? It rolls. Yeah, so does a bagel, okay? A bagel you can eat. One of the worst ideas I've ever heard.
And it's F T X. It's a safe and easy way to get into crypto.
Yeah, I don't think so. And I'm never wrong about this stuff. Never. Franklin!
แซมแบงก์แมนฟรีดเองก็รวยเร็วมากเลยนะคะ เป็นเศรษฐีพันล้านในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ Forbes เคยคำนวณนะคะว่าเขาน่าจะมีทรัพย์สินประมาณ สองหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ แต่เขาเนี่ยก็กลับจะใช้ชีวิตแบบขับรถธรรมดานะคะ ไม่ได้อู้ฟู่อะไร ไม่ได้เป็นเจ้าของเรือยอชต์แถมไปตอบคำถามในสภาคองเกรสนะคะว่าอยากจะให้มีการกำกับดูแลตลาดคริปโตมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตอนที่ราคาของคริปโตร่วงลงมาเมื่อกลางปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสอง เขาเองเนี่ยพยายามเข้าไปช่วยบริษัทคริปโตอื่นๆไม่ให้ล้มนะคะ ก็คือให้เงินกู้กับบริษัทเหล่านั้น โดยให้เหตุผลว่ามันจะไม่ดีในระยะยาวถ้าปล่อยให้ล้มกันไปหมด แล้วก็ไม่แฟร์ต่อลูกค้าด้วย
It's gonna be important that the industry is able to get through this in one piece. It's not gonna be good for anyone long term if we have real pain, if we have like real blowouts, uh, and it's not fair to customers.
แถมเขาให้สัมภาษณ์นะคะว่าเขาอยากจะบริจาคเงินที่หามาได้เกือบทั้งหมดให้กับการทำสิ่งดีๆ ทำให้โลกเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ทำให้โลกดีขึ้น ทุกอย่างฟังดูดีไปหมดเลยนะคะ หอมหวนไปหมดเลย แต่เกิดการโป๊ะแตกขึ้นค่ะ เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง ตอนที่เว็บข่าว CoinDesk นะคะ ทำรายงานแบบเจาะลึกค่ะว่า สอง บริษัทของเขา Alameda Research กับ FTX มีความเสี่ยงด้านการเงิน ทรัพย์สินส่วนใหญ่ของ Alameda อยู่ในรูปแบบของโทเก้นที่ FTX เป็นคนออกชื่อ เอฟ ที ที นอกจากนี้นะคะก็มีรายงานโดย Wall Street Journal ด้วยว่า Alameda เนี่ยใช้เงินของลูกค้า FTX ในการลงทุน Alameda เอาเงินลูกค้า FTX ไปใช้ในการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง เอาไปอุดการขาดทุนของ Alameda และใช้เงินไปกับอย่างอื่นที่ไม่ได้ทำให้เงินเนี่ยงอกเงยขึ้นมาเพิ่มอย่างเช่น เอาไปบริจาคให้กับพรรคการเมืองแบบนี้เป็นต้นนะคะ พอมีข่าวออกมา หก พฤศจิกายนค่ะ คู่แข่งหลักของ FTX ก็คือ Binance ก็ขายโทเก้น เอฟ ที ที ที่ออกโดย FTX เนี่ยทั้งหมดเลย แล้วตอนแรก Binance บอกว่าจะเข้าซื้อ FTX แต่ต่อมาก็ถอยนะคะ หลังจากที่มีการทำ due diligence หรือว่าการสอบทานทางบัญชี แล้วก็เพราะว่ามีข่าวต่างๆออกมา รวมถึงที่ว่าตอนนี้ FTX กำลังโดนเจ้าหน้าที่สหรัฐตรวจสอบอยู่ พอมีเรื่องราวออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็นำมาสู่การล่มสลายของ Alameda กับ FTX นะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยแห่ถอนเงินออกมาจาก FTX จน FTX ต้องยื่นล้มละลายต่อศาลเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนปีที่แล้ว และแซมแบงก์แมนฟรีดเองก็ลาออกจากการเป็น ซี อี โอ เก้า วันเท่านั้นเองนะคะ วันที่ สอง พฤศจิกายนมีข่าวออกมาว่าสถานะการเงินไม่ค่อยดี บริษัทของแซมแบงก์แมนฟรีดมา สิบเอ็ด พฤศจิกายนต้องยื่นล้มละลายเลย แล้วก็ในวันเดียวกันนั้นกับที่ยื่นล้มละลาย ปรากฏว่า FTX โดนแฮ็กอีก มีใครก็ไม่รู้ดูดเงินไป สามร้อย ล้านดอลลาร์ค่ะ FTX ก็เลยขอให้ user เนี่ยลบ mobile app ของเขาทิ้ง แล้วก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นของฝีมืออดีตพนักงาน หรือไม่ก็เป็นเพราะ malware ในคอมพิวเตอร์ของอดีตพนักงาน ครั้งหนึ่งนะคะ FTX เนี่ยมีการประเมินมูลค่าว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ค่ะ แต่พอล้มละลายไป ปรากฏว่าเงินคุณลูกค้าหายไปประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ หายไปไหน แล้วตอนนั้นนะคะ ตัวของแซมแบงก์แมนฟรีดเองออกมาทวีตขอโทษนะคะว่ารู้สึกช็อกเหมือนกันที่ทุกอย่างเนี่ยมันกลายมาเป็นแบบนี้ ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นค่ะ
I didn't ever uh, try to commit fraud on anyone. I, I was excited about the prospects of F T X a month ago. Um, I saw it as a thriving, growing business. I was shocked by what happened this month.
สิบสอง ธันวาคมก็คือ หนึ่ง เดือนนิดๆนะคะ หลังจากที่เกิดเรื่องราวขึ้นเนี่ย ตัวของแซมแบงก์แมนฟรีดเองก็ถูกเจ้าหน้าที่ของบาฮามาสจับนะคะ ที่อพาร์ตเมนต์ของเขา อันนี้จากการร้องขอของรัฐบาลสหรัฐ คือเขาอยู่ที่บาฮามาสเพราะว่า FTX เนี่ยบริษัทของเขานะคะสำนักงานตั้งอยู่ที่นั่น แล้ว ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ เขาก็ถูกส่งตัวกลับสหรัฐ ยี่สิบสอง ธันวาคม ได้รับการประกันตัวนะคะ วงเงินเนี่ยสูงมาก สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาก็ยังโพสต์อีกนะคะว่าไม่ได้ขโมยเงิน แล้วก็โทษไปที่ขาลงของตลาดคริปโตค่ะ ที่ทำให้ FTX นั้นล่มสลาย ศาลนัดไต่สวนคดีเดือนตุลาคมปีนี้นะคะ แต่ปรากฏว่าเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เขาถูกเพิกถอนการประกันตัว เพราะว่าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานค่ะ ก็เลยต้องไปนอนในเรือนจำนะคะ ระหว่างรอขึ้นศาล ทีนี้เรามาดูการพิจารณาคดีกันบ้าง ซึ่งเริ่มต้นเมื่อวันที่ สาม ตุลาคมที่ศาลรัฐบาลกลางที่แมนฮัตตัน นิวยอร์กนะคะ ขึ้นศาล สี่ อาทิตย์ด้วยกันค่ะ ข้อหาหลักๆเลยก็คือฉ้อโกงและฟอกเงิน แซมแบงก์แมนฟรีดใช้เงินลูกค้า FTX เพื่อทำการลงทุนเสี่ยงๆของตัวเอง ผ่านอีกบริษัทหนึ่งของตัวเองก็คือ Alameda ถ่ายเงินจากบริษัทหนึ่งมาสู่อีกบริษัทหนึ่ง แต่เงินน่ะมันเป็นเงินของคนอื่น ไม่ใช่เงินของตัวเองนะคะ ตัวของแซมแบงก์แมนฟรีดไม่ยอมรับสารภาพแม้แต่ข้อหาเดียว โดยสู้ว่าเขาอาจจะทำอะไรผิดพลาด แต่ทำไปโดยบริสุทธิ์ใจ เขาอาจจะมีการตัดสินใจที่มันผิด แต่ไม่ได้ตั้งใจจะขโมยเงินของคุณลูกค้าหรือว่าจะไปโกงเงินลูกค้าแต่อย่างใดค่ะ แซมแบงก์แมนฟรีดเขาป้ายความผิดให้กับแคโรลีน แอลิสัน ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Alameda แล้วเธอก็เป็นแฟนเก่าของเขาด้วยนะคะ โดยกล่าวหาเธอบอกว่าไม่ยอมป้องกันความเสี่ยงของ Alameda ให้ดีกว่านี้ ในส่วนของ แอลิสัน เองเนี่ย เธอได้ยอมรับสารภาพข้อหาฉ้อโกงกับฟอกเงินไปแล้วนะคะ แอลิสัน รวมถึงคนอื่นๆที่อยู่ในวงในเนี่ยให้การในทิศเดียวกันละค่ะว่าแซมแบงก์แมนฟรีดให้พวกเขาเนี่ยฉ้อโกง โดยมีการเปิดทางให้เขาสามารถใช้เงินจากนักลงทุนของ FTX ได้ แทนที่จะไปปกป้องเงินเหล่านั้นที่ลูกค้าเขาเอามาลงทุนเข้ามาฝาก แต่กลายเป็นว่าแซมเอาเงินไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ บริจาคให้พรรคการเมือง แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเอามาปิดหนี้ค่ะของอาลาเมดา คือคนใกล้ชิดทั้งหมดเนี่ยเขาก็ถูกตั้งข้อหา และทุกคนเนี่ยก็รับสารภาพไปแล้ว โดยการให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะหวังนะคะว่าจะได้รับโทษน้อยลงค่ะ ตัวของแซมแบงก์แมนฟรีดเองก็ต่อสู้แบบนี้นะคะ บอกว่าการโอนเงินไปมาระหว่างสองบริษัทของเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ และเขาเองก็เพิ่งรู้ว่ามันมีช่องโหว่เกิดขึ้นเนี่ยไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่ FTX จะล้มละลายเมื่อปีที่แล้วนะคะ แต่ทางฝั่งของอัยการนะคะก็บอกว่าแซมเนี่ยกำลังพนันโดยการใช้เงินของลูกค้าค่ะ และเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน คณะลูกขุนใช้เวลาไม่นานประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงในการพิจารณาตัดสิน สรุปก็คือว่าแซมแบงก์แมนฟรีดผิดทั้งหมด เจ็ด ข้อหานะคะ ว่าด้วยการฉ้อโกงและการฟอกเงินค่ะ คณะลูกขุนเห็นว่าแซมแบงก์แมนฟรีดโกหกต่อนักลงทุนและเจ้าหนี้ และขโมยเงินหลายพันล้านดอลลาร์จาก FTX ซึ่งก็ทำให้ FTX นั้นล้ม ส่วนทางด้านของอัยการเดเมียนวิลเลียมส์นะคะ ได้กล่าวหลังจากที่มีการตัดสินบอกว่าคดีนี้เนี่ยเกี่ยวกับการโกหก การโกง และการขโมยค่ะ ข้อหาทั้งหมดที่รวมกันนะคะ อาจจะทำให้แซมแบงก์แมนฟรีดเนี่ยต้องติดคุกนาน หนึ่งร้อยสิบ ปี แต่ศาลท่านก็อาจจะไม่ได้ลงโทษแบบสูงที่สุดก็ได้นะคะ แต่ยังไงเนี่ยก็ต้องติดคุกหลายสิบปี เดี๋ยวศาลจะมีการพิจารณาว่าจะต้องลงโทษมากน้อยขนาดไหนปีหน้าวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ส่วนตอนนี้แซมแบงก์แมนฟรีดเองก็ติดทำเนียบนักต้มตุ๋นรายใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของสหรัฐอเมริกา มาทางด้านของคุณลูกค้ากันบ้างนะคะ คือ FTX เนี่ยก็มีลูกค้าหลายล้านคนทั่วโลกค่ะ ตอนที่ FTX เนี่ยล่มสลายก็มีการคาดการณ์นะคะว่ามีลูกค้าอย่างน้อย หนึ่ง ล้านคนค่ะ ที่สูญเงินไปหมดเลย ก็คือว่าถอนเงินออกมาไม่ทัน บางคนเนี่ยเงินหายเป็นล้านเหรียญ บางคนเงินอาจจะหายไม่ถึงล้านเหรียญ แต่มันคือทั้งหมดที่เขามี แล้วบางคนถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทีนี้ลูกค้าเหล่านี้เขาก็รวมตัวกันนะคะ หวังว่าเดี๋ยวจะมีการฟ้องร้องทางกฎหมายแล้วก็จะได้เงินคืนมา นอกเหนือจากการฟ้องร้อง FTX แล้วเนี่ย มีการฟ้องร้องไปที่ เซเลบริตี้ ทั้งหมด สิบเอ็ด คนด้วยกันค่ะ ที่ลูกค้าเขามองว่าหลอกลวงผู้บริโภคนะคะ แล้วคนดังๆเหล่านี้เนี่ยอยู่ในหลายวงการค่ะ จะเป็นดารานะคะ หรือว่าจะเป็นนางแบบเป็นนักกีฬา อย่างเช่น แลร์รี่ เดวิด จีเซล บุนเชน ทอม เบรดี้ นาโอมิ โอซากะ และ สตีเฟน เคอร์รี เป็นต้น คือลูกค้าก็มองว่าการที่เซเลบเหล่านี้เนี่ยไปโปรโมทนะคะ FTX เป็นการหลอกลวงผู้บริโภคค่ะ อันนี้ก็ต้องไปสู้กันในศาล แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเรื่องอาจจะไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าแซมแบงก์แมนฟรีดเองกับทนายความของเขาอาจจะยื่นอุทธรณ์ก็ได้ และเขาเองก็อาจจะถูกตั้งข้อหาอื่นๆอีกก็ได้นะคะ อย่างเช่นการทำผิดกฎหมายการบริจาคเงินให้พรรคการเมือง และการติดสินบนเจ้าหน้าที่ต่างชาติค่ะ แต่ว่ากรณีของแซมแบงก์แมนฟรีดเนี่ยทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะคะ ตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทจนล้มละลาย ห้า ปีเท่านั้นเองค่ะ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อัยการนะคะของคดีนี้เดเมียนวิลเลียมส์บอกว่าอุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีอาจจะเป็นเรื่องใหม่ แซมแบงก์แมนฟรีดอาจจะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ แต่การฉ้อโกงเป็นเรื่องเก่า การทุจริตก็เป็นเรื่องเก่า สิ่งเหล่านี้มีมานานแสนนานแล้ว
Sam Bankman-Fried perpetrated one of the biggest financial frauds in American history, a multi-billion dollar scheme designed to make him the king of crypto. But here's the thing. The cryptocurrency industry might be new. The players like Sam Bankman-Fried might be new. But this kind of fraud, this kind of corruption is as old as time, and we have no patience for it.
เพราะฉะนั้นการโกงครั้งมโหฬารแบบนี้สำหรับแซมแบงก์แมนฟรีดก็ไม่ใช่กรณีแรก และก็อาจจะไม่ใช่กรณีสุดท้ายค่ะ สวัสดีค่ะ